ชาไทยสีไม่ส้ม เกทับ บลั๊ฟแหลก ใครไม่ส้มก่อนใครแล้วไง เมื่อเศรษฐกิจเรืองฤทธิเดช กรรมการบริหารแบรนด์ชาตรามือ ประกาศว่าชาตรามือจะเปิดตัวชาไทยไม่มีสีส้ม ต้นเดือนกรกฎาคมนี้ และย้ำว่ารสชาติเดิม แบบเดิม ราคาเท่าสูตรชาไทยสีส้มที่ยังมีขายอยู่ โดยเป็นชาที่มีขายอยู่แล้วในต่างประเทศ แต่ไทยไม่ได้ขายเพราะคนไทยยังติดความเป็นชาไทยสีส้มอยู่ และหลายแบรนด์ก็ยังขายชาไทยสีส้ม เพราะขายดี ก่อนหน้านี้มีกระแสไปในทางลบว่าชาไทยสีส้ม เป็นเพราะใช้สีผสมอาหาร Sunset Yellow เอฟ ซี เอฟ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักที่ทำให้ผงชาไทยมีสีส้มเข้ม แต่หลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศแถบยุโรปมีข้อห้าม กลายเป็นแรงกระเพื่อมให้แบรนด์อื่นรีบชิงความเร็ว ด้วยการเปิดตัวชาไทยไม่มีสีก่อน เช่น คาเฟ่อเมซอน โพสต์ในเย็นวันเดียวกันนั้นเองว่า ในวันรุ่งขึ้น ยี่สิบ มิถุนายนจะขายทันที พร้อมกับเคลมว่า คาเฟ่อเมซอนเป็นรายแรกที่ใช้ใบชาอัสสัมคุณภาพ จากจังหวัดน่าน มา blend ด้วยสูตรลับเฉพาะไม่ปรุงแต่งสี โดยไร่ที่มีชื่อจากสิงห์พอร์ต แบรนด์โคอิเตะก็ระบุผ่านโซเชียลมีเดียว่า ชาไทยไม่ใส่สีมีขายมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมย้ำว่า Ceylon Black Tea หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สีน้ำตาลอิฐธรรมชาติและรสชาเข้มข้น โดยไม่เติมสีสังเคราะห์ แบรนด์ชาชงดีก็ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ชาไทยชงดีไม่ใส่สีสังเคราะห์ Sunset Yellow เอฟ ซี เอฟ ใบชาของเราเป็นใบชาซีลอนธรรมชาติ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ รวมถึงวิธีการชงด้วยระบบ Steam Distillation เพื่อสกัดกลิ่นใบชาธรรมชาติออกมา พร้อมบอกว่าร้านได้รับรางวัล First Naturally Brewed Colorless Tea ร้านชาไทยที่ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ จากการใช้ใบชาซีลอนธรรมชาติ และสกัดกลิ่นหอมของใบชาด้วยระบบ Steam Distillation แห่งแรกในอาเซียน จนเกิดดราม่าถล่มกันในโลกโซเชียลว่าทำไมคาเฟ่อเมซอนต้องอ้างว่าเป็นรายแรก เพราะชาไทยไม่สีส้มก็มีขายกันอยู่แล้วมากมายหลายราย แต่ว่าไม่ได้มีการโฆษณาหรือทำตลาดมากนัก รวมไปถึงการที่คาเฟ่อเมซอนตั้งราคาขายที่แพงกว่าเดิมคือ หกสิบ บาท แต่ปริมาณน้อยกว่าเดิมอีกด้วย หรือน่ากลัวที่คนไทยดื่มชาไทยสีส้มจากสีสังเคราะห์ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร วินาทีนี้ศึกชาไทยไม่สีส้ม ก็ระอุร้อนแรงอย่างน่าติดตามแล้ว คุณลองไปดื่มแบรนด์ไหนมาหรือยัง